มัดรวมรองเท้าที่สาวๆควรต้องตำในช่วงโปร 6.6 นี้ค่ะ รุ่นฮิตรุ่นดังราคาแค่หลักร้อยเท่านั้น แถมสวยน่ารักทุกคู่บอกเลย คู่แรกค่ะ Demi High Heels เขาเป็นรองเท้ารัดส้นที่น่ารักมาก นุกนิกเหมือนเกี๊ยวเลยค่ะทุกคน ส้นแค่ 1 นิ้วใส่สบาย กิมมิกตรงสายก็คือน่ารักเวอร์ และเขามีให้เลือกถึง 4 สีเลยนะคะ สายเกาสายคาเฟ่เนี่ยห้ามพลาด ต่อไปค่ะเป็นรองเท้าแตะ slipper รุ่นจูเลีย รุ่นนี้เขาเป็นรองเท้าแตะเปิดส้นเท้าแต่ปิดหน้าเท้า หนังนิ่มๆนะคะ สูงแค่ 1 นิ้ว พร้อมกับสายคาดโบ two-tone และอะไหล่สีทอง feel เนี่ยเหมือนใส่แตะเลย ใส่ง่ายใส่สบาย แต่ลุคที่ได้เนี่ยคือจอสระอึงจึ้งมาก และรุ่นนี้นะคะเขามีอีกสีหนึ่งเนาะเป็นสีเบจ match ง่ายทั้งคู่เลยค่ะ ต่อไปเป็นรองเท้า Mary Jane นะคะ รุ่น Wendy Shoes รุ่นฮิตรุ่นขายดี รุ่นนี้เนี่ยเขาน่ารักมาก ดีไซน์เนี่ยฉบับ Mary Jane เลยค่ะ แต่เก๋ไปอีกนะกับน้องโบถึง 2 เส้น นอกจากความน่ารักแล้วเนี่ยรุ่นนี้เขาก็ยังพื้นนุ่มหนังนิ่ม ใส่แล้วเนี่ยไม่กัดไม่บีบเท้าเลยค่ะ และยังมีสีให้เลือกกันถึง 4 สีกันเลยพาสเทลหวานๆทั้งนั้น ใครที่อยากเติมความหวานให้กับลุคเนี่ยต้องห้ามพลาดคู่นี้เลยนะคะ